เจริญพร ท่านสาธุชนทั้งหลาย รอยพระพุทธบาทที่ทางวัดไทรย้อยได้จัดสร้างขึ้น สืบเนื่องว่าอาตมาภาพได้มีโอกาสไปแสวงบุญ นะที่ ประเทศอินเดียในสังเวยทั้งสี่ และได้ไป กราบนมัสการรอยพุทธบาทจำลองที่พุทธคยา ก็มีความตั้งใจ นะมีความตั้งใจอยากจะจำลองโดยแกะเป็นรอยพุทธบาท เป็นพุทธบาทคู่แกะจากหินแกรนิต และนำมาประดิษฐานไว้ที่ วัดไทรย้อย ด้านบนยอดเขา นะแล้วก็สร้างมณฑป ขึ้นประดิษฐานเพื่อสืบทอดพุทธศาสนา แล้วก็ นะเพื่อจะได้ให้ญาติโยมพุทธศาสนิกชน ได้กราบไหว้สักการะบูชาสืบพุทธศาสนาเจริญพรศิลปะก็เราออกแบบในเชิงประยุกต์ ระหว่างศิลปะของล้านนา กับล้านช้างประยุกต์ ด้านบนก็จะเป็นพระเขาเรียกว่า ยอดพระเหนือพรหมนะพระเหนือพรหมเป็นจตุรมุขทั้งสี่ ตกแต่งประดับนะลวดลายด้วยแก้วบ้างนะแล้วก็ลงสีทอง นะส่วนตัว ของมณฑปนั้นก็จะเป็นเรือนไม้สักเจริญพร เป็นรูปของท้าวจตุทั้งสี่ก็คือด้านในเป็นเทวดาทั้งสี่ทิศด้านนอกก็จะเป็นรูปของท้าวจตุทั้งสี่ที่รักษาบานประตูทวาร ฝั่งด้าน ทางวันออกก็จะเป็นพระประจำวันเพื่อให้ญาติโยมได้กราบสักการะบูชาใส่บาตรพระประจำวัน แล้วก็ด้านนอกก็จะมีพระพุทธรูปสี่องค์ก็คือกกุสันทะโกนาคมนะพระกัสสปะพระโคตมะทั้งสี่ทิศ